สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว โมไซค์ chopper แนว cruiser นะครับ Kawasaki Boss หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า cc เป็นรถ ในตำนานนะครับ ตัวนี้ของค่อนข้างจะครบ นะครับ มี กระจังหน้า การ์ดหน้า การ์ดหลัง นะครับ รถ Kawasaki Boss คันนี้ ทำมาหมดแล้วนะครับ หมดหมดไปเยอะ ลองชมดูกันครับ รอบๆ นี้ถังน้ำมันยัง สวยๆอยู่ครับ หน้าปัด นะครับ มีไฟเลี้ยว รถสวยครับ งานเรียบร้อย มีปอดด้านนี้ก็เบิกใหม่ ยังใหม่อยู่ นี่ครับ ยังเงาวิ่งวิ่งอยู่ เบาะนี้ก็เบิกใหม่ ที่พิงหลังก็เบิกใหม่ งานดีครับคันนี้ ใครได้ไปก็ พร้อมใช้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ให้ดูกันรอบๆก่อนครับ เดี๋ยว มาสตาร์ทให้ดูกันดีกว่า นี่ครับกุญแจอยู่ด้านนี้ ไฟขึ้นโชว์แล้วนะครับ กดสวิตช์ ไป ฟังเสียงเครื่องเลยครับ ตัวนี้ ทำแบบเก็บรักษาเลยครับ งานเรียบร้อย ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับ เพราะทำมาหมดแล้วรถใช้งานได้ดี เป็นรถเก่าเก็บครับ ไม่ค่อยได้ใช้ จอดสตาร์ทอุ่นเครื่อง เติมน้ำมัน ไม่ได้ทำอะไรมาก มาดูด้านนี้ครับ ได้ชมกันทุกจุด นะครับ ยางเยิงก็เบิกใหม่ นะครับล้อก็ใหม่ ที่พักเท้าที่วางเท้า นะครับ มีกระเป๋าข้างให้หนึ่งใบ แล้วก็ มาดูด้านข้างกันสวยๆ ถ้าใครชอบรุ่นนี้ ซื้อเก็บไว้นะครับคุ้ม รถสวยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้าอีกหนึ่งใบ นะครับ เดี๋ยวผมว่า จะ ทำการ ถอดบังลม ถอดชิวหน้าออก แล้วก็มาถอด กาดหน้าออก กาดหลังออก ที่พิงหลังออกเพราะว่าอยู่ลาดพร้าวรถมันติด พอรถติดเนี่ย ช่องมันจะเหลือน้อย มันขี่มันจะซิกแซกกันลำบาก ถอดไอ้พวกกาดออกแล้วไปไหนจะได้คล่องตัวนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าผมว่าคันนี้ถือว่าสวย ถ้าใครสนใจกัน ตั้งราคาไว้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเควันนี้ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอเคครับ ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่ม ทยอยถอดแล้วนะครับเริ่มถอด เริ่มถอด ถอดที่พิงหลังออกมาแล้ว นี่ครับถอดที่พิงหลัง ถอดกระเป๋ามาแล้วครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอย ถอดกาดหน้าออก กาดหลังออก ตอนนี้ถอดกาดหน้าออกแล้วนะครับ เริ่มดูสปอร์ตขึ้นแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุป ถอด ชิวบังลม กาดหน้ากาดหลัง พนักพิงหลัง ถอดออกให้หมด เป็นไงบ้างครับอีกหนึ่งลุคจากเมื่อกี้ ดูแก่ๆตอนนี้ดูสปอร์ตซิ่งแล้ว สวยไหมครับ ถ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ